กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดาวน้อยสุทธินิพาพันธ์ ประธานกรรมการบริหารหลักสูตร มูลนิธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล สวัสดีค่ะ คณะอาจารย์ คณะพี่เลี้ยง และคณะนักศึกษา หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สาม สาขา เจ็ดสิบห้า ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ได้มาพบกันอีกนะคะ ในการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง ในการเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นั้น จะแบ่งเป็นสองเทอมค่ะ เมื่อนักศึกษาเรียนจบเทอมที่หนึ่งแล้ว ทางสถาบันสาขา เจ็ดสิบห้า ก็ได้จัดกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งขึ้น จุดมุ่งหมายในการจัดกิจกรรมสัมพันธ์นั้น เพื่อที่นักศึกษาจะได้รู้จักคณะทำงาน รู้จักคณะพี่เลี้ยง รู้จักกับเพื่อนๆนักศึกษาที่ได้เรียนออนไลน์มาด้วยกัน ซึ่งทางคณะทำงานได้แบ่งกลุ่มนักศึกษาออกเป็นห้ากลุ่มย่อย อยู่กันคนละกลุ่มนะคะ ในการจัดกิจกรรมสัมพันธ์นั้น เพื่อที่นักศึกษาทั้งห้ากลุ่ม ได้มารวมกัน ทำความรู้จักกัน เป็นเพื่อนกัน คุ้นเคยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เป็นการประสานความสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน เป็นรุ่นเดียวกัน ช่วยเหลือกัน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ นักศึกษาก็ได้ทราบ และทราบแล้วก็รู้จักคณะทำงานทั้งห้ากลุ่มแล้วนะคะ ได้แนะนำแล้วในกิจกรรมแนะนำตัวนักศึกษาค่ะ ในการเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นั้น นักศึกษาเรียนกันเองที่บ้าน มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นักศึกษาตั้งใจฟังพระอาจารย์หลวงพ่อบรรยายในแต่ละหัวข้อนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังคณาจารย์หลายๆท่าน ท่านมาทบทวนและสรุปให้ฟังในแต่ละหัวข้อ ทำให้นักศึกษาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นักศึกษาก็เรียนใกล้จะจบเล่มที่หนึ่งแล้วนะคะ ในเนื้อหาเล่มที่หนึ่งที่นักศึกษาได้เรียนไปแล้ว ก็มีจุดประสงค์ของการทำสมาธิ มีวิธีการ มีการบริกรรม มีเรื่องลักษณะต่อต้านสมาธิ หวังว่านักศึกษาเข้าใจ จุดประสงค์ของการทำสมาธิ ตามหลักสูตรของพระอาจารย์หลวงพ่อกันแล้วนะคะ เมื่อฟังคำบรรยาย ฟังการทบทวน แล้วก็ปฏิบัติเดินจงกรม แล้วนั่งสมาธิ เราก็ได้พลังจิต ได้ทำสมาธิทุกวัน เป็นการสะสมพลังจิต เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เหมือนกับเราออมเงินใส่ออมสินทุกวันทุกวัน พอนานๆเข้า เราก็มีเงินมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อสิ่งต่างๆที่เราต้องการได้ อันนี้ก็เป็นความสุขที่เราได้ของตามใจเรานะคะ การทำสมาธิก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราได้ทำสมาธิสะสมพลังจิตอย่างต่อเนื่อง ทุกวันทุกวันจนเกิดความชำนาญ จิตก็จะนิ่งขึ้น พลังจิตนั้นทำให้เรามีคุณธรรม สามประการ ประการที่หนึ่ง มีความรับผิดชอบสูง รับผิดชอบในหน้าที่การงาน ในครอบครัว ในสังคม โดยการเอาใจใส่ มุ่งมั่นให้งานที่เราได้รับผิดชอบได้สำเร็จ ตามความประสงค์ที่ต้องการ ประการที่สอง มีเหตุผล หมายถึงการที่เราจะดำเนินการใดๆ มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ อย่างถี่ถ้วน มีเหตุ มีผล ตามความเป็นจริง และประการที่สาม มีเมตตา เกิดความเมตตาขึ้น ทำให้จิตใจอ่อนโยน มีความรัก ความเอ็นดู มีความปรารถนาดี ทำให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ แล้วการทำสมาธิสะสมพลังจิต ทำให้เกิดความสุข ความชุ่มชื่น ความเอิบอิ่ม ความสบาย ก็ ก็คือฌาน คือญาณ ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนต่อไปในเล่มที่สองนะคะ ในการเรียนหลักสูตรวิทันตศาสมาธิออนไลน์นั้น นักศึกษาต้องทำการบันทึกผ่านแบบฟอร์ม และจะบันทึกการเรียน หรือบันทึกเป็นการบ้าน นักศึกษาก็จะทราบผลจากพี่เลี้ยงทุกๆวันค่ะ หลักสูตรวิทันตสาสมาธินั้น เป็นหลักเป็นหลักสูตรเป็นสมาธิที่วิเศษ เพราะว่าเราสามารถบังคับและฝึกจิตของตนเองในการปฏิบัติ แล้วก็สะสมพลังจิตได้ทุกวันนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมคณะนักศึกษาทุกท่านค่ะ ที่ได้ให้ความสนใจ สอบถาม ส่งคำถามมามากมาย เดี๋ยวนักศึกษาก็จะได้ทราบคำตอบจากคณาจารย์สาขา เจ็ดสิบห้า นะคะค่ะ ก็จะขอน้อมนำคำของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ในธรรมบรรยาย เทศนา เรื่องอุปมาสมาธิ ตอนที่หนึ่ง ท่านได้กล่าวตอนหนึ่งว่า การทำสมาธิคือการทำกุศลชั้นยอด ให้ทานหนึ่งร้อยครั้ง ไม่เท่ารักษาศีลหนึ่งครั้ง รักษาศีลหนึ่งร้อยครั้ง ไม่เท่าทำสมาธิหนึ่งครั้ง การทำสมาธิจึงถือว่าเป็นอานิสงส์โดยตรง คือโดยตรงที่ใจ ตรงกับใจ คือเราให้ทานเป็นวัตถุ เพื่อ เพื่อจะนำเข้ามาชำระล้างจิตใจ ที่เรารักษาศีลนั้น ก็เป็นส่วนภายนอก ป้องกันไม่ให้ไปทำความชั่วต่างๆ แล้วก็แล้วก็เพื่อชำระล้างจิตใจ แต่การทำสมาธิเข้าถึงใจ ชำระล้างจิตใจ ฉะนั้นการทำสมาธิจึงถือว่าได้อานิสงส์โดยตรงเข้าสู่จิตใจค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล โปรดอำนวยพรให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ สมดั่งความปรารถนาที่ทุกท่านได้ตั้งใจไว้ทุกประการค่ะ สาธุค่ะ